กูให้มึงไปซื้อของมาทำพิธีตั้งแต่บ่ายแล้วทำไมมึงมาช้าจังวะ แล้วถ้าหากว่าพิธีไม่ครบมึงมาช้าแบบเนี้ยมึงจะทำยังไงฮะ
ขอโทษนะจ๊ะอาจารย์ พอดีว่าฉันไปเจอลูกของเสียอำนาจแล้วก็พวกลูกน้องของมันที่ตลาดนะจ๊ะ กว่าจะหลบออกมาได้อ่ะ ก็ พอตัวเหมือนกันจ้ะ
ก็ดีแล้วทีหน้าทีหลังเนี่ยมึงจะไปไหนมาไหนเนี่ย ระวังตัวให้ดี
จ้ะ
ไอ้บูม ไป
แล้วอาจารย์จะไปไหนเหรอจ๊ะ
มันไม่ใช่เรื่องของมึงนะ เรื่องของมึงก็คืออยู่เฝ้าตำหนักเอาไว้
ของอะ เรื่องของพี่เนี่ยคือทำกับข้าวนะจ๊ะ
พิน จ้า พินระวังหน่อยสิ บุ่มบ่ามไปแบบนี้มันอันตรายรู้ไหม ฉันไม่น่าพาเธอมาด้วยเลยอะ ปล่อยใช้ขนาดน้าจัดการเองก็หมดเรื่องละ
ฉันก็เป็นห่วงพ่อฉันไม่แพ้พวกนายหรอกนะ ฉันทำไม่ได้หรอก
เร็ว เร็ว เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เกิดเรื่องใหญ่แล้วจ้ะ คืออาจารย์หานพาพ่อสอนไปทำพิธีที่ไหนไม่รู้อ่ะ
เอ้า
เขาไม่ได้บอก
พวกเราออกมา แผนเปลี่ยนละ
เอ้า จะยืนแอคกันอยู่อีกนานไหมล่ะน่ะมันไปไหนแต่ไหนแล้ว
พี่เหนื่อยมาจากไหนวะ
กูเป็นคนสิงห์บุรีแล้วเหรอ
เร็วๆ เฮ้ยนี่ไง รถมันอยู่นั่นน่ะ
พี่พินซิ่ง
นี่มันเปล่า
ใช่แล้ว พี่พินซิ่งมากเลย
ประเทศมันขับรถสิ่งเถอะ
นี่แหละ
โอ้ จอดก่อนจอดก่อน ไปลงห้อง
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ทำตามให้เงียบฟังเสียง ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม ฉันว่ามันไปได้ไม่ไกล ไหน ทวนแผนอีกทีสิ
ถ้าพ่อบังหารเขาต้องแยกย้ายกันเด้อ
ถ้าผู้ใดมีโอกาส
เอาผ้าถุงคลุมหัวมันเลย
อาคมมันจะได้เสื่อม
ถูกต้อง
ที่สุด
อ้าวเฮ้ย นี่มึงเป็นบ้าอะไรกูอีกนะฮะมึงอะไรของมึงเนี่ยพากูมาปิกนิกในค่ายลูกเสือเหรอ อ้าว มีเนื้อด้วย ไหนละเตาย่างอ่ะ
มึงตลกมากเกินไปแล้วนะไอ้ผีสตอ
โอ้โหกูตลกที่ไหนกูก็ถามกับมึงเรื่องจริงๆอ่ะมึงไอ้จานมึงอะไรของมึงเนี่ยมึงจะทำอะไร
อะไรเหรอไอ้สอน มึงเจอของจริงสิวะ
นี่โอ๊ย โอ้อะไรมึง คุยก่อนคุยกูก่อนโอ๊ย ไอ้ เอา กูไม่ยอมหรอกกูไม่อยู่นี่นี่
ตอนนี้พ่อใหญ่อยู่กลางพิธี ดูท่าไม่ค่อยดี ทุกคน ทำตามแผนนะ